ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการเนี่ยประกาศนะฮะ อพยพชาวบ้านออกจากชายแดนนะประกาศแล้วก็มีการอพยพกันช่วงกลางดึกของเราเองก็มีการประกาศเหมือนกันของเราก็มีการส่งข้อความแจ้งเตือนเข้ามือถือเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยตอนประมาณ5 ทุ่มกว่าๆนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ชายแดนในอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยฮะชาวบ้านนี่ขับรถอีแต๊ก หนีออกจากพื้นที่นะครับซึ่งก็มีทหารกัมพูชาเนี่ย คอยอำนวยความสะดวกอยู่นี่เป็นภาพเมื่อคืนเนี่ยช่วงกลางดึกนะฮะ เช่นเดียวกันฮะ ทหารกัมพูชาเร่งอพยพชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน ของอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารเมื่อคืนนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา นะฮะ ขณะเดียวกันทางเพจ Army Military Force ได้โพสต์คลิปที่เหล่าทหารกัมพูชาจัดเตรียมปืนเขาเรียกว่าเป็นปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังก็คือปืนปรส นะเขาบอกว่าเนี่ยงัดออกมาจัดเตรียมความพร้อมทำการรบแล้วก็มีการระบุข้อความด้วยบอกว่าเนี่ยรบกับพวกเสียมวันนี้ <laughs> นี่ นะก็คือหมายถึงเนี่ยเขาเรียกไทยว่าเสียมเนี่ยนะส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเห็นว่าทหารเนี่ยกำลังนำ ลูกปืนครก ใส่ลงไปในท่อปืน เตรียมพร้อมรบนะมีการเขาเรียกว่าเนี่ย ขัดเช็ดถูขัดปืนนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เนี่ยมีคลิปที่ทหารเขมรลงภาพนะฮะปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุ ที่เขาบอกว่าเป็นปืนที่ได้มาจากจีน โดยระบุว่าเราเก่งรบพร้อมยิงไม่ขี้แยเหมือนเสียมพวกมันกำลังประท้วงเรา มันก็แค่มุกเดิมๆอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะไอ้นี่พวกทหารกัมพูชาก็ เขาเรียกว่าเนี่ยชีวิตติดคอนเทนต์นะ จับปืนนิดจับปืนหน่อยต้องถ่ายภาพลงโซเชียลนะฮะ ส่วนอีกภาพหนึ่งทหารเขมรโพสต์ภาพบอกว่าเนี่ยกองทัพที่แข็งแกร่งต้องรบและชนะนะฮะ บอกว่าเนี่ยการประท้วงเหมือนละครน้ำเน่าอย่าลืมชาติอย่าลืมแผ่นดินเกิดพี่น้องลุกขึ้นสู้ไปกับเรา รอคำสั่งพร้อมลุยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ทหารกัมพูชาลงยันพร้อมออกรบ เนี่ยอันนี้พึ่งทางที่พึ่งทางไสยศาสตร์ เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวดูนะ ลงยันที่หลังที่แผ่นหลังนะฮะ นี่ ของเรานี่เสื้อเกราะฮะ เสื้อเกราะถึงจะรอดนี่
อันนี้เพิ่งลงหรือเปล่าเนี่ยยังแดงๆอยู่
เพิ่งลงเขาบอกว่าเนี่ย
เหรอ
พร้อมรบพวกเสียมยันจะคุ้มครองทหารกล้านะฮะ
ยังแดงๆอยู่เลย
นี่นะฮะ
ระวังติดเชื้อนะ
แม่นี่นะฮะ คืออันนี้กันกระสุนได้ไหมเนี่ย ยันเนี้ย
ต้องลองไหมอ่ะ
นะ นั่นน่ะดิ ของเราเนี่ยที่รอดตายมาได้เนี่ยเสื้อเกราะนะ พลทหารที่โดนยิงที่หน้าอกเมื่อวานเนี้ย
อืม ค่ะ
เสื้อเกราะฮะช่วยนะฮะแต่ช้ำเลยนะช้ำเลยกลางอกเนี่ยนะครับ
ตรงหัวใจเลยนั่นน่ะ
นอกจากนี้ครับ มี อีก Facebook หนึ่งนี่ นะฮะโพสต์ภาพทหารเขมรแต่งชุดเต็มยศ สวมทั้งหมวกเสื้อเกราะกันกระสุนแบกปืนทำท่าแอคเหมือนว่าเนี่ยเตรียมพร้อมจะรบ เขาเรียกว่าเนี่ย พร้อมลุยเขาบอกถึงเป้าหมายพร้อมลุยนะฮะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บ่าย 2 โมงตรง 14 นาฬิกา
ครับ ใช่
บอกว่า
เมื่อวานนี้
อีก 15 นาทีถึงเป้าหมายพร้อมลุย
ใช่
แล้วก็ตรงตามที่ทางเพจกองทัพบกทางกระแสเขาโพสต์เลยอ่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตอนบ่าย
ครับ
2 โมง 15 นาที นี่คือหลักฐานถูกไหมพี่จง 7 ธันวาคม
ทำไม
2025 เวลา 14 นาฬิกาตรงคือภาพนี้
ครับ
แล้วบอกอีก15 นาทีถึงเป้าหมายพร้อมลุย
ทำไมมันเวลามันตรงกันเป๊ะๆขนาดนี้
ตรงกับที่มันเกิดเหตุที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเพจ
มันเริ่มยิงตอนบ่าย 2:15ใช่ไหม
ไม่ใช่กองทัพบกทางกระแสขออภัยกองทัพภาคที่ 2 บ่าย
ครับ
2 โมง 15นี่กัมพูชาเปิดฉากยิงด้วยกระสุนปืนเหล็กมายังฝ่ายเรา
ครับ แสดงว่าเนี่ย มันมีการวางแผนมีการนัดแนะกันแล้ว
นั่นน่ะสิ
ว่าจะปฏิบัติการในเวลา 14:15 นาที เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยโพสต์บอกว่าเนี่ยอีก15นาทีถึงเป้าหมายพร้อมลุยนะฮะ
แล้วมาลีโสเจตาบอกว่าฝ่ายไทยยิงก่อนแถมฝั่งกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้ไปเลยสักนัดเดียว
ครับ ครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีทหารเขมรประจำแนวรบพระวิหารโพสต์ภาพลงกลุ่มเทเลแกรมโดยระบุว่าพร้อมรบทหารไทยตอนนี้กำลังรอคำสั่งจากเบื้องบน <laughs> นี่นะฮะ แล้วก็มีเพจมังกรซ่อนตัวนำคลิปทหารกัมพูชาคนหนึ่งมาโพสต์เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชาโพสต์คลิปในขณะสวมเครื่องแบบรบพร้อมอาวุธครบมือนะฮะโดยระบุแคปชั่นเป็น ทหารเป็นภาษาเขมร มีความหมายในเชิงท้าทาย หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยยิงปะทะกัน อันนี้ก็ทำท่าแอค
นี่ทำถ่าย MV แล้วเนี่ย
นะ